ไปที่แท้มาดิมันทอดได้ไหม
<laughs> กระเด็นใส่หัว
นี่หนาที่เฉิดมาเหี่ยแม่รอ
อันนาเชิดเชิดมาเชิดเดี๋ยวดูเลย
หนาเฉิดวะ
แมนหนามันอันนี้ขึ้น
เออนั่นละไหลออกดากครับซัดไป
คือหน่อยปวด เอามาแซ่บอู้ละ
มันก็เรียกนี่เราอุ้ยของแม่เห็น
เอาให้อยู่นะ เสียขาดทุบน้ำมึง
ตุยรับประกัน
3 ตันให้3 ตันเนื้อแป๊บนึง
นี่ยังเป็นเลยวะ
แค่เลยนี่
ก็เป็นเรื่องเลย
ตาใสอ่ะเจ๋งอ่ะ
น้ำตาคือ
ไม่ได้ยังของใครเลย
ผมข้างอยู่เลย
เจ็บเลยมากิน
ดีนะตากูบอดก้อนนะ
มันบังอยู่เป็นบังอยู่นี่
เอ้ยได้ไปได้ไป
เดี๋ยว
ชอบเลย ตกทุบแล้วมึง
บอกโอ้
สัปเหร่อเล่นยังไงวะ
นาเสร็จเนาะ
หมาแงนหมาแงน
เฮ้ยช่วงนี้แหละเราเฮ็ดช่วงนี้
เออด่าตกกันเนาะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเป็นไร
มันไม่มีใครซ้อมหรอ
อุ้ยทำไมหน้าดำจัง
บ้านนายัง
เอ้า
มีดิน
อะไรอยู่ ถังลงไป ถังลง ตอนนอกก็ว่า
ราตีน
ถอดเลยเจ้า
ถอดทั้งลงกับเชื่อมไหม
ก็คือ
เอาก็คือนี้
โดนหมดแล้วที่
มันยับใส่น็อตนี่มันอยากก็เชื่อมนี่ ถอดอันนี้มันอ๋อนี่มันหนักนะมันนี่มัน
แกเชื่อยัง เราถังลงไหม
ดึงอยู่อีกเหรอ
ขันน็อตได้ขันน็อต อะไรอ่ะ ถ่ายคลิปอ่ะทำไมไม่พูดอ่ะกับ FC หน่อย
มันแต่กันมุก
หมดปัญญาเหรอหนู ได้บ่เฮ็ดอีหล่าคำแพง
ได้อยู่
ได้จักดอก แม่โทรตามให้กลับบ้านวะฮะ บ่มีเวียกมีงาน เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินพวกมื้อนี่ มาให้มันยากหยัง เออ FC เอ้ยจักสิเว้าว่าจังไดนะครับเนาะ ซ้ำเห็นล่ะครับ
เกี่ยวมัน
เออไปท่าอยู่เลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไปเลย
เอาถังลงไปกินเสือกหน่อย
ใช่แกมาเป็นสองเส้นเลย
มันหัวจะเป็นอ่ะ
บ้านนายังมีดิน
ห้องอะไรซ้ำเนี่ย ก็ยังอยากห้องอยู่
เสียดายเนาะเนาะเฮียเนาะเสียดายบ่เมื่อวาน ฮะ
จะได้
เสียดายบ่
เสียดายอ่ะ
บ่ฮู้ เสียดายผู้สาวบ่เมื่อวาน
พี่มูแกะเส้นนี้ให้นะ เส้นนี้ เกี่ยวมาเลย
เดี๋ยวไปไหน
หรือเกี่ยวมาแต่หน้าเป็นให้ เส้นนี้เกี่ยวมาจากกอง คือมัน เกี่ยวมาเลย
ตุ้ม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 
หอยสองข้างเลยตุ้ย
เห็นวัด
ทุก
ต้องทาง
ตัวน้ำมันมา
โอเค
เออ
เอาจัดไปเดี๋ยวสร้างตุ้ยเสียวลงให้เบิ่ง ซ้ำนี่กระจอกแต่เฮียนหลังนึงเขาก็มั่งไปได้นะครับ เอาเบิ่งมันมัดกลัวมัดคือมึงเนี่ยมันสิปีนท้องว่ะ
ผมปี
สูตรครับสูตร แล้วก็เกาะฟังทางนี้แม่นบ่แล้วก็หอยลงแม่นบ่สูตรมึง กลัวแม่นแท้เลย
อะไรนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
สีไง
เป็นแมน
ใช้ไปซื้อสีก็ไม่ได้ย่องเลย
คือบ่ไป
แต่ละคืนนี้ก็อัดเกี่ยวกับทาง
มัน นั่งเฮ็ดหยัง
ก็เฮ็ดงานอยู่เนาะเข้าใส่เนาะกรรมกรอะไรช่างใช้ไม่หนีไม่ไปเลย
ไม่ใช่กรรมกร
มึงจะเอาไหมค่าแรง
ไหนล่ะเงิน
มัด
เดี๋ยวจะเบิกให้
นี่จะเอาของเขา เห็นไหมนี่
ปีนทองมึงเสียกูบ่มึงถ้ามึงมัดเทิงๆน้ำกันบ่เป็นหยังมึงมัดไตกับมัดเทิงนี่ปีนเลยเด้อมึง เสียสร้างตุยกันมึง
พอโทรมาก็บ่รับ
รับอยู่รับแล้วก็กำลังดึงอันถังอยู่บางหันนี่ ก็สิโทรอิหยังโทรคักโทรแน่แท้
เปลี่ยนหมาให้เปลี่ยนขึ้นใหม่ครับเป็น
ตัวต่างดี
ก็สามครับ
เขาสั่ง
ตรงข้ามกันกับกันมา
ไอ้ก๋วยเตี๋ยว
ช่างดมกำลังเฮ็ดแท่นเครื่องเลยครับ เหล็กเฮ็ดเฟืองเฮาเหลือบ่วะ พอได้บ่วะ ได้อยู่เนาะ 2 เส้นเนาะ เดี๋ยวไปซื้อร้านของห้างก็ได้ดอก
ไม่มีรูปลงเลย
ฮะ
ไม่มีรูปลง
รูปอะไร ลงทำไมอะ ได้ตังค์เหรอ ไปเก็บตู้เชื่อม เก็บอันนี้ไป พากลับบ้านแล้วไป คำแพงคนเก่งของอ้าย เก็บมา
ใส่
เออ เดี๋ยวมีรางวัลให้มื้อแลง จุ๊บทีหนึ่ง
ยา 300 ยังไม่ขายเลย
กูต้องจับอะ กูจับแล้วปีนอะ
ปีน จะได้กับปีน ปิดดิ ปิดเป็นไหม โอ้ เขาตัดอยู่ทางหลังพุ้น เขาตัดอยู่ทางหลัง เก็บ เก็บ เออ นี่กรรมกรครับ ต้องใส่เมียเก็บครับ เก็บดีๆ ล่ะ เดี๋ยวอ้ายพากลับบ้าน บ่มีคนเฮ็ดกับข้าว พ่อบ่อยู่
สุกๆ ในหิน
กระจัก
กูสั่งแพนด้าเลย
ก็ว่าสิสั่งฟู้ดแพนด้าอยู่
เอาละ แล้วเป็นฝีบ่ 4 เม็ด ลูกละสองเหลืออีกสอง
กูเห็นเขาล้างแผลอยู่ว่ากูบ่กล้าส่อง กูย้าน
บอกเลย นี่แหละ จมรู้
ถอดออกยังไงอะ
ไม่ต้องถอด ม้วนมาเลย เออ คนเก่งครับ นั่นแหละครับ น่ารักมากเลยครับ เก่งจังเลย แล้วตบมือให้หนึ่งที หินเจียด้วยนะ คนเก่ง เดี๋ยวมันปล่อยลงมาได้ สูตรบักตุ้ยมันว่า ยังมันกับกองหักสละตุ้ยเอ้ย บ่ต้องย้าน แน่นอนว่ะ ช่างตุ้ย ช่างก่อสร้างเขาถนัดเรื่องเครนอยู่แล้ว อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละ FC ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำบายดี บ๊ายบายครับ